สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สกายวอล์กศาลาแดงนะครับ วันนี้ฝนถล่มกทม.นะครับพี่ๆ ประเทศไทยนะครับ ดูเอาครับความเจริญนะครับ โอ้ย เห็นแล้วก็ออนซอนจริงๆ นะครับ ฝนจะตกแดดจะออกนะครับ แต่คนก็ไม่เปียกฝนนะครับ นี่แหละความเจริญของเมืองไทย รถนะครับก็ติดไฟแดงนะครับพี่ๆ แต่ไม่มีเสียงแตรนะครับ ขับรถเป็นระเบียบมากนะครับ ต่อแถวใครต่อแถวมันนะครับ ที่นี่นะครับ คนเต็มสกายวอล์กให้เดินนะครับ ฝนตกน้ำสมมุตินะครับ น้ำท่วมถนนนะครับ ก็เดินสกายวอล์ก คนไทยคิดเก่งจริงๆ นะครับ ไอเดียเห็นไหมนะครับ ข้างล่างเปียกฝนนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับตอนนี้ ก็มีสกายวอล์กให้เดินแบบสะดวกสบาย สุดจะเชื่อจริงๆ นะครับ ไม่น่าละครับ ถึงติดอันดับ 1 นะครับ เมืองที่ดีที่สุดสำหรับคนเจนแซด นี่ครับ ไม่ดีที่สุดได้ไงนะครับ ขยงขยะแถวสกายวอล์กก็ไม่มี คนเดินเยอะแยะมากมาย แล้วก็ฝนตกก็ไม่เปียกนะครับ แดดออกก็ไม่ร้อน ดูเอานะครับ ว้าว รถเดินเป็นระเบียบเรียงราย สกายวอล์กสุดสวยสุดหรู สำคัญมีมาตั้งนานแล้ว ถึงฝนจะถล่มคนเดินก็ไม่เปียกอยู่ดีนะครับ สะอาดงามตา นี่เป็นแยกศาลาแดงเด้อนะครับ หรือว่าสกายวอล์กศาลาแดงนะครับ ตรงไปนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสีลม ฝนตกแบบนี้ไม่เปียกนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินไม่เปียกน้ำไม่เข้านะครับ ดูครับ ฝนตกเต็มไปหมด คนเต็มสกายวอล์กนะครับ มารีวิวกันความสำเร็จกรุงเทพติดอันดับ 1 เมืองที่ดีที่สุด ตกหนักอยู่นะครับ ตรงสกายวอล์กนะครับ ฝรั่งต่างชาติก็เยอะ ป๊าด สกายวอล์กนะครับ คนเต็มไปหมดนะครับ พี่ๆ FC เห็นไหม ของจริง เดินกันแบบสะดวกสบายนะครับ โอ้ ดูครับ ตรงห้างนะครับ ทางเข้าห้าง ฝนถล่มมาก็ไม่หวั่นนะครับ ยืนกันแบบชิลๆ ชิลมาก สมกับเป็นเมืองที่ดีที่สุดจริงๆ นะครับ ดูครับ ฝรั่งต่างชาติตะลึงนะครับ รีวิวกันยกใหญ่เห็นไหมนะครับ คงจะทึ่งนะครับ เมืองไทยไม่มีเสียงแตรด้วยนะครับ เห็นไหม รถเยอะแยะมากมายนะครับ ถ่ายรูปกันเลย ถ่ายรูปกันเลยนะครับ ไม่มีเสียงแตรจริงๆ นะครับ ตรงนี้ ว้าว สกายวอล์กหลายชั้นนะครับ ตรงนี้ โอ้ เดินไปทางไหนก็สะดวก กว้างขวาง สะอาดกว้างขวาง สมเป็นแลนด์มาร์คระดับโลก นี่ครับ ออกมาแต่หน้าห้างก็เต็มไปหมด อันนั้นเป็นโรงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ฝนตกแบบนี้น้ำไม่เข้านะครับ ไม่เปียกด้วย ครับ อย่างนี้นะครับ ชายต่างประเทศนะครับ ก็ยืนตะลึงฝนตกที่เมืองไทยเหมือนกัน ฝนถล่มกทม. แล้ว ว้าว สวยงาม สะอาดงามตา เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับ ลงไปดูรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ว่าเปียกจริงไหมนะครับ ฝนตก ผมเชื่อว่าไม่เปียกนะครับ การลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งลงลิฟต์แล้วก็เดินลง บันไดเลื่อนนะครับ ไม่มีนะครับตรงนี้ แต่ว่าลงไปข้างล่างมีบันไดเลื่อนอีก บันไดเลื่อนมีแต่ขาขึ้น เพราะว่าขาลงมีลิฟต์ นี่ครับ ใครก็มายืนดูตรงนี้นะครับ ถนนสีลม คนเต็มไปหมด เป็นรถวิ่งอย่างสวย คนรอหน้าห้างนะครับ ซื้อของกันยกใหญ่นะครับ ขายดิบขายดีนะครับ เต็มที่นี่เลยนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยนะครับ อำนวยความสะดวกให้นะครับ อันนี้มีถุงไว้ใส่ร่มด้วยนะครับ ผู้ใดถือร่มมาก็มีถุงพลาสติกรองรับ
รถไฟฟ้า MRT ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ณ วัดประชาศรัทธาธรรม เขตบางแก้ว เขตสมุทรสาคร
อันนี้ลึกมากนะครับ เห็นกันจะๆนะครับ คือข้างบนฝนตก ข้างล่างไม่เปียกนะครับ ดูครับ สถานีรถไฟ ไม่เปียกนะครับ เดินกันแบบสบายๆนะครับ ดูเอานะครับ พี่ๆ FC ว้าว อันนี้เป็นลึกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ สถานีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูความลึก นี่ครับ จะเห็นนะครับ ความลึกแบบลึกมาก หลายชั้น เห็นไหม โอ้โห ลึกลงไป 50-60 เมตรเลยนะครับ รถไฟสองชั้นนะครับ ใต้ดินมีสองชั้นเด้อนะครับ ตรงนี้ เต็มไปหมด
สักพักสบาย วอลันเทียร์ทุกคนแชร์อันเดียวกันหมด
<laughs>
ตอนนั้นที่แบบว่า
ตรงนี้มีขายของด้วย ไม่แพงด้วยนะครับ สามกล่อง 60
งานเลยของเจ้าของเลย
ข้างบนฝนตก ข้างล่างไม่มีอะไร ไม่เปียก ถ้าเราขึ้นไปก็จะเป็นหน้าสวนลุมพินี ฝรั่งต่างชาติพักผ่อนกันนะครับ ตรงนั้นเป็นลิฟต์
Attention please. We request the cooperation of all passengers. Do not leave your belongings unattended. Please notify any
นี่ครับ หน้าสถานีรถไฟนะครับ คนหลบฝนเต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมดจริงๆ ตกหนักด้วย ว้าว ฝรั่งก็รีวิวกันยกใหญ่ เห็นไหมครับพี่ๆ ฝนตกหนักแต่ที่นี่ไม่เปียกครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็พาพี่ๆ FC นะครับ มารับชมส่ำนี้นะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ